เทเข้าไปเลยนี่ บุฟเฟ่นะฮะทะเลเผานั่งกินริมน้ำแบบนี้299โคตรคุ้มคุ้มจะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเธอ
โอ้โห และให้ดูหมึกเขานี่จ้ะเธอ
ตัวโคตรใหญ่
ตัวโคตรใหญ่โอ้โหเดี๋ยวขอเทียบกับแขน
โอ้โหตัวเป้งๆแบบนี้เลยนะชีสคือเขาให้ตักเองด้วยนะทุกคนคือไม่ได้เสิร์ฟมาเป็นถ้วยๆแบบนี้นะเขามีให้ตักแบบตักเองเลยอะแซลมอนดองกุ้งดองอันนี้คือรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์เหมือนกันนะจ๊ะ
ใช่
จิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะไป
อ่า
คำใหญ่ๆดูดินะโอ้โหดูความชีส โอ้โหร้อนๆแบบนี้นะอ่ะเธอยืน ยืนได้อีกไหมยืนได้อีกไหม โอ้ยดูโอ้โหควัน <laughs> ชิ้นใหญ่มากนี่ฮะตอนนี้เราอยู่กันที่พัทยานะครับพามากินบุฟเฟ่ทะเลเผานะฮะ ของมีเลือกตักเยอะมากบรรยากาศคืออยู่ริมน้ำแบบนี้เลย
เอาจริงของมีให้เลือกเยอะจนตาลายอ่ะคนละ299เองนะคือรวมทุกอย่างเลยนะรวมน้ำแล้วด้วยไม่จำกัดเวลาด้วย
นี่อันนี้ให้ดูจะเป็นกุ้งเป็นๆนะครับ เป็นๆเลยนะทุกคนนี่อันนี้คือรวมอยู่ในบุฟเฟ่ด้วยคือตักเป็นบ่อออกแบบนี้เลยอ่ะเธอ
ใช่คือตักไปน้ำน้ำแข็งเองได้เลย
ใช่นี่ผมพาเดินดูของซีฟู้ดก่อนไหมเอาทีละอย่างนี่ฮะอันนี้จะเป็นปูจักจั่นกินส่วนหัวอะไรแบบนี้นะ พาเดินดูเรื่อยๆอันนี้จะเป็นกุ้งที่น็อกไว้แล้วใครไม่อยากน็อกกุ้งก็คือมาตักตรงนี้เอาประมาณนี้
ใช่กุ้งขาวอะไรก็มีเหมือนกันนะนี่
อันนี้จะเป็นกุ้งขาวนะฮะแล้วก็จะเป็นกุ้งผ่าหัวเนาะกินมัน
ใช่เผื่อว่าใครแบบชอบกินมันเยิ้ม
แล้วก็จะมีเป็นปูม้านะครับนี่ตัวประมาณนี้นะฮะนี่อันนี้เขาน็อกไว้ให้แล้วก็คือพร้อมกินเลยแล้วให้ดูหมึกเขาก่อน หมึกคือมีทุกส่วนเลยใช้คำว่าทุกส่วนจริงเด้อ
ๆจะกินหมึกหอมหมึกกล้วยหมึกสายอะไรก็คือมีหมดเลย
นี่หมึกเป็นตัวแบบนี้นะฮะนวลมุงนวลหมึกก็คือมีหมดเลย
มาใหญ่ๆแบบนี้เลย
กั้งมาตัวเต่งๆนะครับแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นตัวหมึกอันนี้หมึกหอมไหม
ใช่
หมึกเอ้ยไม่ใช่หมึกกระดอง
เอาหมึกกระดองเออใช่ใช่ใช่
หมึกกระดองตัวใหญ่ๆนะหมึกสองหมึกสายนะฮะนี่อันนี้จะเป็นหมึกสายนะครับ ประมาณนี้นะฮะ หอยแครงหอยแมลงภู่หอยหลอดก็คือมีหมดนะฮะนี่อันนี้จะเป็นหอยหลอดนะจ๊ะ
ใช่อันนี้หอยหลอดหอยเชลล์ก็มีเธอ
อันนี้จะเป็นหอยเชลล์นี่ที่น้องแจมบอกอันนี้จะเป็นหอยเชลล์แล้วให้ดูอันนี้หมึกคือมาเป็นตัวแบบนี้เลยใครที่สายย่างนี่คือถูกใจแน่นอน
เอาไปย่าง
หมึกตัวใหญ่มาก
เอาไปย่างแบบไม่ต้องสุกมากอะกำลังเนื้อเด้งเลยนี่หอยนางรมสดๆแบบนี้ก็มีนะเราก็คือไปแกะฝาเองได้เลย
นี่อันนี้จะเป็นหอยแมลงภู่ให้ดูนะเนื้อมาแบบทุกฝา
นี
เนื้อทุกฝาแบบนี้เลย
่
ประมาณนี้แล้วก็จะเป็นส่วนหมูกระทะเนาะพาไปดูหมูกระทะ
ใช่ ไปหมูเราก็คือเลือกหยิบได้เองเลยนะใครจะกินเป็นสามชั้นสันคออะไรแบบนี้ก็คือเลือกได้เลย
มาเป็นถาดๆแบบนี้ให้ดู <laughs> ลายบุฟเฟ่คือยาวมากจ้ะ <laughs>
อย่าเอาไปยันนู่นนะเธอ
นี่ครับนี่อันนี้จะเป็นหมูหมักเนาะ
ใช
หมักไม่หมัก่แบบไหนก็เลือกเอาประมาณนี้อันนี้น่าจะเป็นปลาดอลลี่นะ
อันนี้ก็คือเป็นไส้ตัน
นี่ ไส้ตันใช่ใช่ใช่อู้ดูสีสวยมากเลย
อันนี้ก็เป็นสามชั้นหมักเธอ
แบบนี้นะครับใครไม่ชอบหมักก็นี่เขามีแบบสไลด์ปกติไว้ก็มี แล้วแต่เลือกนะนี่ที่สำคัญคือตัวนี้
ชีสจริงชีสจริงไม่จกตา อันนี้ก็คือรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์เธอ
และงงมากคือเขาไม่ได้ให้ใส่เป็นถ้วยๆไว้นะ
คือมาตักเลย
เขาให้ตักเอง
มาตักเองเลย
งงมาก
อันนี้ก็ว้าวไม่แพ้กัน
อันนี้จะเป็นไข่หมึก
ไข่หมึก โอ้โห ดู
แล้ววางคู่กันด้วยนะไข่หมึกกับชีสนี่คือตัวเด็ดเลยบอกให้
มาแบบตะโกนอ่ะเธอ
ใช่นี่ฮะอันนี้จะเป็นหนวดหมึกยักษ์นะครับโอ้โหดู ชิ้นใหญ่มากแล้วก็จะเป็นพวกเครื่องในหมูหมักต่างๆนะ
ใช
ให้ดูกันสดๆนะครับอันนี้จะเป็นตับนะฮะตับอันนี้เป็นอะไรผ้าคีริ้วไหม
่ ผ้าคีริ้วเธอ
แบบนี้ฮะเยอะอะค่อยๆเดินดูนะทุกคนใจเย็นนะอันนี้จะเป็น ปลาหมึกกรอบนะฮะปลาหมึกกรอบ
อันนี้เป็นหมูหมักงาแล้วก็แมงกะพรุน
อันนี้อะไร แมงกะพรุนมาบะพรุนกรึบๆนะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็จะเป็นของกินเล่นแล้วทีนี้เป็นพวกลูกชิ้นเต้าหู้ปลาอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่ แล้วก็มีนี่ด้วยท้องแซลมอน
นี่ให้ดูอันนี้จะเป็นของกินเล่นนะฮะนี่ท้องแซลมอนน้องแจ๋ม ชิ้นยาวๆใหญ่ๆยังไม่จบนะจ๊ะใจเย็น
ยังมีตรงนู้นอีกเดี๋ยวพาไปดู
บรรยากาศเขาก็คืออยู่ริมน้ำจริงๆอันนี้จะเป็นโซนของทอดของกินเล่นเนาะแต่ดูท่าทางจะไม่เล่นแล้วเป็นกับข้าวจริงจัง <laughs> ไม่เล่นแล้ว
อันนี้ดูจริงจังแบบหนักๆเลยเธอ หรือว่าใครที่ชอบกินแบบซีฟู้ดดองนะเขาก็มีเหมือนกันอันนี้เป็นปูม้าดอง
นะ ดองให้ฉ่ำๆแบบนี้นะครับกุ้งเกิ้งก็คือมีหมดเลยนะจ๊ะนี่อันนี้จะเป็นกุ้งดองเนาะ อันนี้จะเป็นอะไรแซลมอนดองไหม
แซลมอนดองเธ
โอ้โหรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์เธอและราคาโคตรน่ารัก
อ กั้งดองจากกั้งไข่ด้วย นี่นี่นี่ดูตัวนี้ดูตัวนี้
เขาผ่าไข่ไว้ให้ดูเลย
นี
ไม่มีจกตานะจ๊ะผ่าไข่ให้ดูทุกตัวเนาะ
่ อันนี้ก็คือรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์นะตักได้ไม่อั้นเหมือนกันนะ
แบบเนี้ย ที่เราให้ดูมาตั้งแต่ต้นอ่ะไม่มีอะไรที่คืออยู่นอกบุฟเฟ่ต์เลยนะทุกคนอยู่ในบุฟเฟ่ต์รวมหมดแล้วนี่จะสลัดเนาะผลไม้ของกินเล่นดูท่าทางทุกอย่างนี่ไม่กินเล่นแล้ว
ใครอยากมาตำส้มตำก็คือมาได้เลย แล้วก็รวมน้ำรวมของหวานอะไรคือรวมหมดแล้วอะ
รวมหมดแล้วรวมหมดแล้วมีของปรุงสุกตรงนู้นอีกโน่นๆพี่เชฟเขาทำอยู่ให้ดูพิซซ่านี่ฮะเขาเพิ่งอบมาใหม่ๆร้อนๆโอ้ยขอวางก่อนร้อนร้อนร้อนนี่ของทอดเนาะอันนี้จะเป็นชีสบอลทอดนะครับนักเก็ตไก่ป๊อปเฟรนช์ฟรายอันนี้จะเป็นอะไร corn dog เนาะ
corn dog ใช่ แล้วฝั่งนี้ก็คือจะเป็นของแบบของย่างของ grill ทั้งนั้นเลย มีทั้งแซลมอนคอหมูไข่หมึกปลาก็มี
เขาทอดกันให้ใหม่ๆนะออเดอร์ถ้าตรงนี้วางก็รอแป๊บนึงพี่เชฟเขาทอดทำเรื่อยๆอ่ะ
คือทำแบบร้อนๆจริง
ใช่น้ำจิ้มเขาก็จะมีให้เลือก4ตัวเนาะมีน้ำจิ้มซุกี้นะครับเป็นถังๆแบบนี้เลยมีน้ำจิ้มหมูกระทะเผ็ดมากเผ็ดน้อย ประมาณนี้แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ทีเด็ดนะแม่
เธอซีฟู้ดมันต้องพริกข้นๆแบบนี้เวลากินอ่ะมันจะแซ่บ
โอ้ โอ้ my gosh
หรือว่าใครยังเผ็ดไม่พอนี่ใส่พริกเพิ่มได้พริกกระเทียมมีให้
ใช่เขามีพริกกระเทียมให้เติมด้วยทุกคนก็คือเผ็ดแบบสะใจไปเลยอ่ะเอางี้
ตามชอบเลย
เครื่องดื่มเขาก็จะเป็นน้ำสีๆแบบนี้นะ แล้วก็จะเป็นน้ำแข็งใสนะเป็นขนมไทยแบบโบราณโบราณนะมีลอดช่องวัดเจดนะที่ทุกคนเห็นอยู่นี่คือเอาลอดช่องวัดเจดมาอยู่ในบุฟเฟ่ต์อ่ะ ไม่ต้องซื้อ
เอาจริงอันเนี้ยคือชอบมากเลยแล้วไม่ได้หมดแค่นี้มีอีกเธอ
ใช่ ใช่ นี่อันนี้จะเป็นไอติมนะครับไอติมก็เลือกตักได้เอานะเขาจะมีหลายรสชาติอยู่ ประมาณนี้แล้วก็มีซาลาเปาอะไรนะอันนั้นอะ
ซาลาเปาสั่งไห้
ซาลาเปาสร้างไห่นี่ปกติไปซื้อลูกอะไรประมาณ 20-30 นะลูกนึงอ่ะ
ใช่แต่คืออันนี้รวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์จ้ะ
อันนี้มา ใช่น้ำอัดลมเขาก็คือมีเป็นตู้กดแบบนี้เลยนะมีหลายน้ำมากทุกคนนี่ประมาณนี้น้ำแข็งนะฮะ ตักเอาเองนะถังใหญ่ๆแบบนี้เลยกินได้ไม่จำกัดเวลากินได้เท่าไหร่ก็ตักเอาเลย
เอาจริงมาเดินตักให้ไหวเหอะเพราะของเยอะจริงเธอให้ดูภาพกว้าง
อันนี้ผมพาเดินดูนี่ก็ 3-4 นาทีแล้วเมื่อยมากเลยทุกคนคือนู่นอ่ะอันนี้ที่เป็นลายบุฟเฟ่นะลายทะเลเผานะฝั่งนี้ก็จะเป็นลายหมูกระทะอะไรแบบนี้ยื่นไปในน้ำเนาะบรรยากาศคือดีเนาะ
ใช่แล้วอยู่ริมสระบัวเลยอ่ะดีมาก
ร้านที่เรามาวันนี้นะครับจะชื่อริมน้ำบุฟเฟ่ทะเลเผาหมูกระทะนะฮะบรรยากาศคืออยู่ริมน้ำจริงๆเลยทุกคนเขาจะอยู่ที่พัทยาใต้นะครับซอยบ้านเนินทางรถไฟซอย 5ทุกคนนี่หาง่ายๆ
เขามีสะพานข้ามไปนั่งกลางน้ำแบบนี้ด้วย
นี่บรรยากาศคือชิลสุดๆนั่งอยู่ริมน้ำแบบบ่อบัวของแท้เลยนะ
ริมสระบัวของจริงก็คือเป็นส่วนตัวมากนะเธอ
ใช่อ่ะพาเดินดูบรรยากาศคือดีจัด ไม่คิดว่าทะเลเผานะฮะเป็นบุฟเฟ่จะมาจัดอยู่ในร้านแบบนี้ทุกคนนี่ ให้ดูเห็นไหม คือเป็นแบบอยู่กลางน้ำเลยเนาะ
เอาจริง feel ไม่เหมือนอยู่พัทยาเธอเหมือนอยู่ต่างจังหวัดเลย
ใช่ได้ยินเสียงไก่เสียงนกร้องแบบเนี้ย นั่งกินริมน้ำเลยนี่เนาะ
ริมสระบัวของแท้ดอกบัวเต็มเลยจ้ะ
เทเข้าไปเลยนี่ บุฟเฟ่นะฮะทะเลเผานั่งกินริมน้ำแบบนี้299โคตรคุ้มคุ้มจะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเธอน็อกมาไม่ดีหรอ
โอ้โห ใช่สงสัยเมื่อกี้เขาแช่แบบน้อยไปเธอ
มันต้องใส่น้ำแข็งเยอะๆเธอ
ใช่และให้ดูหมึกเขานี่จ้ะเธอ
ตัวโคตรใหญ่
ตัวโคตรใหญ่โอ้โหเดี๋ยวขอเทียบกับแขน
โอ้โหตัวเป้งๆแบบนี้เลยนะที่นี่คือมีทุกอย่างจริงๆอ่ะทุกคนอยากกินอะไรอ่ะอยากกินอะไรก็ตักมานี่299กินได้ไม่จำกัดเวลานะย้ำอีกทีนึงนะกินได้ไม่จำกัดเวลารวมขนมเครื่องดื่มอะไรหมดแล้วนะ
ใช่ ใช่ ก็คือรวมทุกอย่างหมดแล้วอะ299อ่ะ
ใช่แล้วจะบอกว่ามีเตาหมูกระทะให้ด้วยนะจ๊ะนี่สามชั้นสไลด์ลงไปเลยฮะ บุฟเฟ่อันนี้เป็นอะไรสันคอเนาะสันคอลงไปด้วย
สันคอ มา
จะกินทีเดียวเลย <laughs> บรรยากาศโคตรดีอะเธอ
โคตรชิลอะเธอดู อืม
กระทะใหญ่ๆแบบนี้นะฮะให้ดูเขามีกุ้งอันนี้ด้วย เป็นกุ้งผ่าหัวทุกคนอันนี้คือรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์นะ
ใช่แล้วใส่ชีสลงไปนะเธอฟินมาก
เฮ้ยชีสเอามาปะชีสเอามา
เอามาสิเฮ้ยนั่นไง
ชีสคือเขาให้ตักเองด้วยนะทุกคนคือไม่ได้เสิร์ฟมาเป็นถ้วยๆแบบนี้นะเขามีให้ตักแบบตักเองเลยอ่ะ
เขามีให้ตักเป็นแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นถาดอะเธอ
เออใช่ไฟเขาร้อนจริงอะเธอ <laughs> เอาขึ้นก่อนไหมเดี๋ยวมันไหม้เธอ
ใช่ใช่เดี๋ยวเรียกเอาขึ้นก่อน
เออ โอ้ยแป๊บเดียวลงไปแป๊บเดียวเองนะ
แป๊บเดียวก็คือสุกหมดแล้วจ้า
เออเป็นเตาถ่านย่างหอมๆแบบนี้นะทุกคนเอ้ย กุ้งร้อนๆนะฮะ นี่แล้วดูหมูกระทะดิยุบยิบยุบยิบยุบยิบนี่ โคตรน่ากิน จุกกับวันนี้บอกเลยจุก
เอาจริงเลือกกินไม่ถูกแล้วตอนเนี้ย
เออโหหมึกคือตัวโคตรใหญ่ ตักไปโอ้ย3ตัวคือเต็มเตาอะจ้ะแม่
ขอลองน้ำจิ้มหมูกระทะเขาหน่อยอันนี้เราเอามาแบบเผ็ดมากเลยนะ
เออหือดูดินะไปฮะแม่ จวด
อืม
สามชั้นย่างกรอบๆเนาะเธอเนาะ
ใช่อันนี้มันจะออกเหมือนแบบเผ็ดร้อนพริกไทยอ่ะ
เออดูความข้นดิโอ้โหดูพริก ไปฮะ เป็นไงแม่ชอบไหมเผ็ดมาก
สะใจมาก
เออบางๆอย่างนี้หน่อยเออบางๆมันจะได้กัดง่ายเออ <laughs> ตัวมันใหญ่
ตัวใหญ่จริงเธอ
<laughs> อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเขานะฮะ พริกมาแบบเดือดๆราดไปเลยฮะนี่แซลมอนดองกุ้งดองอันนี้คือรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์เหมือนกันนะจ๊ะ
ใช่รวมหมดแล้วไม่มีอะไรคิดเพิ่ม
เออนี่พริกมาแบบเดือดๆอันนี้เป็นแซลมอนดองอะจ๊ะไปชิ้นใหญ่ๆอะครับไป
ใช่
จวด จริงแค่นี้มีปูดองอีกด้วยนะ ปูดองเนาะกุ้งดอง
ใช่ค่ะ กุ้งดองก็คือ
มีหมดเลย เออเนี่ย
มาแบบตัวใหญ่ๆ
เอาไป จวดๆแบบนี้ฮะ กินริมน้ำแบบนี้
อืมค่ะ
บรรยากาศโคตรดีเนาะ
เนื้อเด้งหนุบหนับมาก
ให้ดูขนาดไซส์กุ้งอะให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆยื่นมายื่นมาเนี่ยเห็นปะโอ้โห เนื้อใสๆอะนะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดคือแซ่บมาก
ดูพริกดิจ๊ะ
<chuckles>
มาแบบเดือดเลยอะจานไม่พอใส่
นี่ขนาดย่างแล้วหดแล้วยังล้นจาน
เออนี่ฮะอันนี้ผมลงต่อเลยแล้วกันเป็นหอย แมลงภู่เนาะ
ใช่
ตัวใหญ่ๆเนื้อคือมาแบบเต็มฝาทุกฝานะคือเขาไม่ได้หุบไว้นะเขาผ่าโชว์ไว้เลยนะ
ใช่ขอโรยชีสไปหน่อยจ้ะ
เออใส่ไปแบบจุกๆ
นี่เอาให้ท่วม
<laughs> ชีสตักมาเองก็ต้องโรยเองแบบนี้แหละเออ่
ใช
ตักมาเท่าไหร่ก็ได้นะชีสนะไม่ได้ต้องสั่งเพิ่มอะไรเลยนี่มาเป็นก้อนใหญ่ๆแบบนี้นี่
ซีฟู้ดต้องจิ้มน้ำจิ้มแบบสะใจแบบนี้เธอ
เออนี่ฮะหมึกเป็นตัวๆแบบนี้เลยฮะไป
ค่ะ
จวด
อือหือ
อุ้ยแล้วไม่เหนียวด้วย
เขาย่างแบบสุกกำลังดีไงเธอ
นุ่มเลย เออนี่ฮะ จิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะไป
อ่า
คำใหญ่ๆดูดินะ <laughs> หายไปแล้วครึ่งตัว <laughs> ดูความชีสโอ้โหร้อนๆแบบนี้นะอ่ะเธอยืน ยืนได้อีกไหมยืนได้อีกไหม <laughs> เออนั่นแหละเออ
มันจะไปสุดที่ตรงไหน อ่ะ
นั่นแหละเออ <laughs> เธอไม่เป่าเลยอ่ะ
พอแล้ว <chuckles> อืม
โอ้ยร้อนนะน่ะเธอควัน
เออ เนี่ย
ควันอย่างท่วมอ่ะ
เรา ต้องโกยชีสในฝามันด้วย
เออนั่นแหละกินให้คุ้มนี่เออเอามาก็กินให้หมดด้วยเธอ
อืม
ไปชีสเยิ้มๆร้อนๆ แบบนี้สะใจเนาะแม่เนาะ
ใช่
น้ำจิ้มไม่ต้องหรอกเพราะอันนี้มันหอมชีสอยู่แล้วเนาะ
มันมีความนัวๆอยู่แล้ว
ใช่แล้วจะบอกให้ดูนี่หอยแครงเขาที่เห็นอยู่นี่คือหอยแครงเป็นๆนะทุกคนผมกดให้ดู เห็นปะมันยังขยับอุ้ยเนี่ยมันยังขยับ
อุ้ยเธอนี่ไงนี่ไงตัวนี้
เอ
เห็นไหม
อมันยังขยับอยู่คือมันเป็นๆนะใครจะกินเอาไปน็อกก่อนก็ได้นะ
ใช
แล้วตัวไม่ได้ตัวเล็กๆนะเนี่ยผมให้ดูเห็นปะ
่
ตัวใหญ่ๆเลยอย่างเงี้ยกินกับแบบ น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ
กินแบบแซ่บๆลวกสักแค่แบบ20 วิพออะไรอย่างเงี้ยให้เลือดฉ่ำๆ
เออใช่ นี่หอยแครงเขาไม่ต้องลวกหรอกเผาไปเลยเนาะนี่ฮะใส่ไข่หมึกไปด้วยเออหูดูไข่หมึกดิ ขาวๆเป็นๆเอ้ยถ่านมันเริ่มอ่อนแล้วว่ะเธอเติมถ่านไหมเติมถ่านเอาคิดตังค์ไหม
อันเนี้ยครั้งละ20 บาทเธอ
เติมถ่านนะ
ใช่
เออเติมถ่านหน่อยดีกว่า <laughs> ย่างนานมันเริ่มอ่อนแล้วเนี่ย <laughs> อยากกินกุ้งก็แกะเองเด้อ
แต่แกะแล้วเจอของดีเด้อนี่ฉันเจอหัวแก้วจ้า
ทำไมอ่ะ เอ้ยหัวแก้วอุ้ยแบบนี้มันจะหนุบๆว่ะเธอ
ใช่อันนี้คือแรนดอมนะทุกคนก็ตักรวมๆมา
มันจะไม่ได้มีทุกตัวใช่ไหม
นี่
ไป จวด
อืม
หนุ่มๆเนาะ
เฮ้ยนี่
กินได้ไม่จำกัดเวลาก็นั่งแกะไป
มีอันนึงมีอันนึง
ไปฮะ นี่ฮะน้ำจิ้มแซ่บๆ นี่กุ้งที่ย่างไปเตาหนึ่งก็คือเธอซัดหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปน็อกมาใหม่มันได้อีกเอาจริงเขาชอบน้ำจิ้มเขาอะเธอคือมันทั้งข้นแล้วก็รสจัดทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดเลยนะ
เออใครไม่กินเผ็ดก็ใส่แต่น้อยนะ
ใช
รสเขาจัดจริงดูดินะ
่
ราดเป็นฉ่ำๆแบบนี้นะฮะแม่โอ้ <laughs> ไม่ต้องสืบเผ็ดแน่นอนอย่างเงี้ย <laughs> เออนี่ฮะกุ้งตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง
ชอบไงมันสะใจ
เลยฮะ
อือหือ
กุ้งมันสดๆอ่ะแล้วเวลาย่างอ่ะเนื้อมันจะหวานกรุบๆนะ
อืม ใช่
เนื้อมันจะไม่แหยะไม่เละอ่ะ
มันเด้ง
โอ้โหอันนี้หมูเด้ง <laughs> ไม่ใช่กุ้งเด้งหมูเด้ง
ไข่หมึกไข่หมึกเนี่ยเธอดูร้อนๆ
เออนี่ฮะย่างร้อนๆจิ้มน้ำจิ้มแซ่บๆเด้อพี่น้องเนี่ย โอ้ยดูโอ้โหควัน <laughs> ชิ้นใหญ่มากเต็งๆอันนี้ไปฮะ รุ่นนี้คือไม่มีเป่าเลย
อือหือเธอ
สุดยอด โคตรแซ่บเนาะ
โคตรแซ่บดู
กับน้ำจิ้มแซ่บๆแบบนี้นี่เออไปฮะแม่ หมด <laughs> เบิดแล้ว
ย่างแบบไม่ต้องสุกมากอร่อย
<laughs> ใช่มันจะนุ่มๆเด้งๆเนาะ
อืม
อันนี้จะเป็นหอยเชลล์นะฮะ อุ้ย <laughs> ตัวใหญ่มาก ตัวเต็มกระทะเลยเอากั้งลงไปด้วยเลยเออนี่ กั้ง อุ้ยมองไม่เห็นอะไรแล้วตอนนี้โอ้ยคนดูบอกสองคนนี้มันเล่นอะไรกัน <laughs> จอมองไม่เห็นอะไรเลยเธอเมื่อกี้เนี่ยมันร้อนมากเออ
ใช่หรอมันร้อนเนี่ยเธอขอราดน้ำจิ้มไปเลยนะเธอ
ใช่ เออโอ้โหดูหอยแครงย่างเองกับมือเออนี่น้ำจิ้มเดือดๆนะเธอนะเอาไป
<laughs> มา
ไปฮะ ดูแต่ละตัวนี่ เต่งๆอย่างนั้นเลย
จี๊ดจ๊าดมาก
หอยแครงสดๆไม่ใช่สดๆเป็นๆเลยดีกว่า
ใช่
เนาะ ย่างลวกฉ่ำๆแบบนี้เนี่ย
แล้วเนื้อหวานมาก
ไปฮะ เพลินอ่ะ กินได้ทั้งคืนเอาหอยแครงเอาเนี้ย
ใช่
<laughs> แล้วน้องแจ่มชอบอยู่แล้วด้วยเจอน้ำจิ้มแบบนี้เข้าไปนี่คือหยุดไม่อยู่เลยบอกเลย
เอาจริงขนาดย่างสุกมากยังหวานอยู่เลยเธอ
ใช่ไปฮะ เลอะทิชชู่ทิชชู่
ไปทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวกินจริงจังแล้วให้พี่แชร์มากินบ้างถ้าใครอยากตามมาร้านนี้เขาชื่อร้านริมน้ำทะเลเผาหมูกระทะนะทุกคน
ใช่
เอาจริงคือราคาเนี้ยคุ้มมาก299รวมทุกอย่างหมดแล้วนะอันนี้เป็นโปรโมชั่นเปิดร้านของเขานะโปรเนี้ยจะอยู่ถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้นะทุกคนแนะนำว่าให้รีบมาเลยร้านเขาเปิดตั้งแต่4 โมงถึง4 ทุ่มเลยนะแต่เราอะถามพี่เขาบอกว่านั่งได้ยาวถึงเที่ยงคืนเลย
ใช่แต่จะบอกว่าอันเนี้ย299ที่ถึงสิ้นเดือนมีนาก็คือปกติราคาเขา399ก็ยังถูกอยู่ดีอะนะ
ใช่ 399แบบรวมน้ำรวมของหวานคือรวมทุกอย่างอะก็คุ้มมากอะ
ใช่ถ้าใครอยาก save ไป100ก็คือรีบมาก่อนเดือนมีนาพูดง่ายๆ
ใช่ใครมาไม่ถูกเราทิ้งพิกัดไว้ให้เนาะเขาจะอยู่ตรงพัทยาใต้เลียบทางรถไฟเนาะ
ใช่ใช่ซอยอะไรนะซอยบ้านเนินรถไฟซอยบ้านเนินรถไฟซอย5
ใช่ตอนนี้รีบมาช่วยกินก่อนเธอไฟแรงมากมันจะไหม้แล้วเอาออกก่อน
ไม่แล้วเธอไม่แล้วเอาออกเอาออก